พวกมึงก็ไถไม่ไปเนี่ยพวกมึงก็ไถไม่ไปเนี่ย
อ๋อเดี๋ยวกูยืนกูยืนไม่ถ่ายเลยมามามาไอ้เหี้ย
เออเออกูโดนไถ
คิดว่ากูนึกไม่ออกว่าไงสัตว์เล่นดีมา
เออกูโดนไถเนี่ย
ไอ้เหี้ยรั่วเลยสัตว์มึงก็ยอมรับไว้เลยว่ามึงเล่นไหนควายเอ้ยคิดว่ากูนึกไม่ออก
เอ้ย กูให้ดูไฟล์เดี๋ยวกูให้ดูไฟล์เดี๋ยวกูให้ดูไฟล์เดี๋ยวกูให้ดูไฟล์
เปิดเลยเปิด ฟ้าอะไรมึง
เออเนี่ยกูวาร์ปแล้วไง
เฮ้ย
เออ
เรียบร้อยไอ้เหี้ย
เออ
ไอ้เหี้ย ไหนไหนมึงมีไหนอีกอ่ะเฮ้ย
เออมึงดูอันติเนตเอฟหนึ่ง
ดูดูนี่ไงนี่ไงนี่ไงเหี้ยนี่ไงเรียบร้อยเรียบร้อย
เพื่อนอันติเนตเอฟหนึ่งอันติเนต เพื่อนมึงดู ไอ้เหี้ย
หลุดนะไอ้เหี้ยนี่ยิ้มหลุดนะยิ้มหลุดนะยิ้มหลุดนะ
เอ้ย
ยิ้มหลุดดิ
กูมีอีก
เว้ย
กูมีอีกกูมีอีกเยอะกูมีอีกเยอะกูมีอีกเยอะดูเปล่าดูเปล่า มึงมึงมาบัมดาบกูมาบัมดาบกูมา มามาลองบัมดาบกูสักคนมา
When I walk grip drop มึงต้องเช็คเช็คเช็ค Always got that shit on มึงไม่ต้องเช็คไม่ต้องเช็คให้มึงดูอยู่ที่หัวมันคือเพชร I got hoes trying to call me for sex พวกกูหาเงินสกปรกเอามาล้างจนมันสะอาด และตากูก็ยังคงตก แดกยาน้ำกันจนสว่าง พวกกูคุยเรื่องตังค์มันปึกกลัวว่ายางรัดมันจะขาด My gang they ready for ศึก เดี๋ยวพวกมึงได้ดับอนาถจับมึงฟาดมันหางกระเบน หน้ามึงยับมันขากางเกงบอกพวกมึงไม่ต้องมาเช็คเงินที่ flex กูหามาเอง
ถ่ายถ่ายไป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 กูเองกูเองตัวนี้กูเอง
Chains on me แต่ว่ากูไม่ได้ไปโชว์ me หลังจาก get เธอเสร็จ fade away เหมือนกูเป็นโควิดใช้ยาบรรเทาความเจ็บ Numb the pain จนกูแทบ โอ ดี ตีไม่ money now motherfucker better pay me Racks keep coming in all this money drive me crazy กูแต่ยักษ์เขียวเอากู stone เอากู lazy เธอบอกว่าเธอเสียว อยากให้กูเรียกเธอ baby เดี๋ยวพวกมึงไม่เขียว ถ้ากูมา you should taste me ถ้าพวกมึงไม่ไป ปล่อยกูไป ไม่ต้อง break me uh, I'm with one mil we popping pills playing two K we chill กูเป็นโคตรป่วย sipping lean เหมือนกับว่ากู ill On my way to riches กำลังสู้ trying to make a meal All that talking on the net you did that shit get you killed ช่างมึงถ้ามึง soft I been thugging I don't care how you feel ถามเพื่อนกู I keep it one hundred พวกมึงใจบาซิลพวกมึงไม่เท่าไหร่ดูสภาพที่กูใส่ We getting money for real มึงได้หายตัวมึงไม่ต้องกลัว ส่งมึงไป hidden hill Walk grip drop มึงต้องเช็คเช็คเช็ค Always got that shit on มึงไม่ต้องเช็คไม่ต้องเช็คให้มึงดูอยู่ที่หัวมันคือเพชร I got hoes trying to call me for sex พวกกูหาเงินสกปรก เอามาล้างจนมันสะอาด และตากูก็ยังคงตก แดกยาน้ำกันจนสว่าง พวกกูคุยเรื่องตังค์มันปึก กลัวว่ายางรัดมันจะขาด My gang they ready for ศึก เดี๋ยวพวกมึงได้ดับอนาถ
พวกกูนั้น ready for ศึก ไปเอาปืนมาทำความสะอาด Bitch I'm geeked up I'm on beast mode เขานึกว่ากูเป็นตัวประหลาด Bitch I came up from the dirt ตอนนี้เสื้อผ้ากูสะอาด.